หมดแล้วบอกหน้าเตาเอาไว้นะเขาจะบอก
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สามีเฮ็ดกับข้าวให้กิน อ่า ข้อยผู้ ข้อยผู้เป็นเมียก็นั่งท่ากิน เพิ่นเฮ็ดหยังให้สู่กินน้อมื้อนี้
ว่าแต่
กะเพราแตะ ปู๊ย
มามานี่มา
กะเพราแตะ
เอาไปคนก่อน
มันคืออะไร มันคือปลาหมึกนะคะ เฮ็ดหมดกิโลเลยบ่
มันคือตรงนี้
เรื่อง
มันจะน่ารับประทานหรือเปล่า
ทำเองเลย จัดเองเลย วันนี้ไม่ใช้ปลาซอ
ทำเองนักเลงพอ
กินเองตัดเองนักเลงคอ
อืม
ปลาซอทำไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม
อืม
ไม่ รสชาติไม่ถึงใจ
ก็เมียเจ้าบอกว่ากินไม่เป็นก็เอาตามเมียเจ้าแหละ
ค่อยจะกินได้อยู่บ่แหละ
ดูจากพริก
กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะ
โอ้ตัวนี้ทำไมมันใหญ่จัง
ตอนนี้ลืมหั่น
เดี๋ยวมาหั่นก่อน
ตอนนี้ลืม <laughs> เอาออกมาหั่นก่อนแล้วค่อยเอาลงใหม่ <laughs>
ตอนนี้มัน
ทำไมเอากระทะเล็กจังเลยจังกระทะใหญ่
ลืมหั่น
โอ้ย มีการลืมหั่นอีกนะ
มัน
อ้าวเอากระทะนี้ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่มันจะเสร็จแล้ว
อ่ามันจะจะจะเสร็จแล้วนี่
อ้าวเสร็จก็เสร็จไป
อันนี้หมึก หมึกหอมนะ
อ้าวพริกได้หรือยัง
ได้หมดแล้ว ปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วนี่ เหลือแค่ใส่ใบกระเพรา โอ้ยเสพใหญ่เสพใหญ่เฮ็ดกับข้าวให้เมียกิน
ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากเลย
ไม่ได้ยากเลยเห็นว่า อืม รสชาติก็จะออก อ่า
เผ็ด
ตามใจคนทำนะคะ
เผ็ด
รสชาติตามใจคนทำ ผัดกะเพรา
มามา
สาวปานขี่รถผ่านมาพอดี อ๋อ มีการใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะ
ดีใจเนาะ
ยังไงพริกหยวกก็มี
อืม อืม
นี่
ไม่เกี่ยวกับแม่บอกไป
ถั่วพริกหยวก
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไอ้นี่ปลาหมึกมัน มันสุกเกินมันจะเหนียว
อ่ะ เราต้องเตรียมของก่อนแล้วค่อยมา
เอออันนี้ละเชฟระดับชาติ
เราก็เตรียมกัน
เชฟระดับอินเตอร์
<coughs> ชาติใด <laughs>
คุณหญิงพรทิพย์โดนไล่ออกจากร้านค้า โอ้สว
เป็นไง คือมาฮอดคุณหญิงพรทิพย์แล้วแบบนี้
สวเออไปเที่ยวเมืองนอกโดนลูกค้าไล่ด่าด้วย โอ้ไปด่าเขาทำไม เขาไม่ ว่า อะไรจะรักคนอื่นมากกว่าร้านตัวเองถ้าเกิดเขาฟ้องขึ้นมาแล้วแย่เลยนั่นน่ะ
ของเรื่องอะไรก็โจ
ว่า เป็นร้านอาหารที่เมืองไทย ฟ้องร้านขึ้นมาแล้วตาย
เอาลูกๆค่อยไปไหนโอ้เอาออกไปข้างนอกเหรอ โอ้ไปหมิบ
ครับอ๋อไปรอดไม่มาห้ามมาเลยแบบอาบน้ำมาห้ามไป
อยู่นู่น อยู่นู่น
นั่งเฉยๆไม่ได้ เฉยๆไม่ได้เลยคุณติ๊ก
จักกระดุกจักกระดิกจักกระดุกจักกระดิก
นั่งเฉยๆไม่เป็นเลยเนาะมึงเนี่ยเนาะเกิดมาเนี่ย
มีใบกะเพราอยู่นะโจ
แล้วกะเพราก็อยู่นั่นแหละ
ข้างๆไงอืม
นี่ไง
อ่ะถ้าโรยเสด็จหน่อย ถ้าโรยเอาแบบเสด็จเสด็จหน่อย <laughs> ไม่แบบนี้อ่ะไม่แบบนี้อ่ะ
ปั๊บ โอ๊ย เราต้องทำอย่างนี้
<laughs> กระจาย
จะได้กินไหมล่ะ เออ
กระจายค่ะ
ได้กินไหมเนี่ย
ผัดแบบดุๆหน่อย เคาะเคาะกระทะด้วยเอออร่อย
ใบนี้บอกจะเคาะไปใส่
<laughs> ปลังปังปังมาเริ่มปังปังแป๊บเดียวเออเสร็จ <laughs> ให้มันมืออาชีพหน่อยทำเสียงดงเสียงดังอ่ะเหมือนเชฟแบบมืออาชีพอ่ะ
เราจ้างพม่ามาโอ้ยมันทำดีนะมันมันมันเรียกลูกค้า มันดีนะแท้เด้มันพูดภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเด้
มันจะไหนพูดที่โปรไฟล์อยู่ปะโจ
โอ้มันเก่งเด้จ้างพม่านี่ได้หลายอย่างพูดได้ได้หลายภาษาเด้อ ภาษาแขกมันก็พูดได้ภาษาฝรั่งมันก็พูดได้
เรียบร้อย จะกิน
จ้างมันคุ้มเด้
เดี๋ยวจะเจียวไข่อีกทีหนึ่ง อยากกินไข่เจียว
รอแล้ว
เรียบร้อยก็ตักเลย ร้อยเรียบเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะอืม
ถึงต้องเทศเทศเด้อ
มาค่ะ
ไม่ได้กดเจอได้หน้ากระไรนี้
เออ ค่ะ ไข่เจียวพอลลี่นะคะผัดกะเพราช่างตั้มนะคะอืม อันนี้คือข้าว เช้ากับข้าวเที่ยงของเรา กินคาบเดียวเลยเป็นตะหังเนอะเฮ้ย <laughs> อืมกินข้าววันละ วันละสองคาบนะ ไม่เน้นเช้านะคะ อร่อยปะ
เที่ยงเนาะ
อืม
แซ่บอยู่หิวข้าวนี่นะ
เสียบทองแล้วจะไม่หากิน
เอาเฮ็ดตึกปากเฮาก็แซ่บคือเก่าเฮาล่ะ
อืม ตอนแรกโกนหนวดเด้อไอเด้อ
ขอพี่เสน่ห์
บ่เรือสิไปหาตัดผม ตัดผมพร้อมโกนหนวดพร้อม
วันนี้
ผมกับ
ไปตัดผมก็
ผมกับ
อืม
ตอนนั้นค่อยได้ตัด ข้างหลังก็คอยอยู่
โอ้โอ้โอ้ แล้วแล้วเจ้าจะเสียใจให้ค่อยตัด
ตัดแค่ข้างหลังหน่อยเดียวข้างหน้าก็ตัดเองได้
<laughs> ตามเมืองจังตาม
ข้างหลัง
จนเสียน้ำตาให้ค่อยเด้อให้ค่อยตัดผมน่ะ
อุ้ยหน่อยเดียวค่อยข้างหน้าเขายังตัดเองเลยค่อยไม่ ค่อยตัดเองหมดนะแต่ข้างหลังมันตัดไม่ได้ ข้างหน้าเขาเอาเข้าห้องน้ำเขาก็ตัดปุบปับปุบปับ
ตัดข้างหน้าได้ก็ตัดข้างหลังได้นี่
ไม่ได้ข้างหลังตัดยังไง
เอาอะไรตัดกรรไกรเหรอ
ใกล้เนี่ยตัดเลยลูบก็ไปเลย แล้วก็สระทีนี้พอพอเราสระเสร็จแล้วก็ เราเราเราก็มาส่องดูว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงอันไหนมันไม่เท่าแล้วก็เล็มๆเอา
ไหน ชิมดูซิ ชิมดูซิ เผ็ดไหม หนวดหนวดหนวด ทำไมเค็มจังอะ
เค็มเหรอ
ชอบรสนี้เหรอ <laughs> เอารสผู้ใด คือรสเฮาเลย ชะลอชะลออีก
เค็มมากเลยบอก
ถ้ากินไข่เจียวก็ดีกว่า มาด้วยพี่น้องต้องกินข้าว กินไข่เจียว มันเผ็ดอ่ะ ต้องทำทำเผ็ดอ่ะ เขาชอบรสนี้
อืม
เมื่อเช้าทำอะไร
ทอดหมูให้เป็นนาที
มาแล้วเหรอ หมูกรอบเหรอ เมื่อเช้าทำหมูกรอบ สำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้ค่ะ กินข้าวกินข้าว